สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นตัวแทนของนักศึกษาจากหลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคงรุ่นที่ 125 นะคะ วันนี้ค่ะเรามาทัศนศึกษาและดูงานที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้เรามาดูงานที่ไหนคะพี่ยา
ณ จุดนี้นะคะเราก็พาทุกท่านมาที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีค่ะวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างคะพี่ฟ้า
วันนี้นะคะ นอกจากมารับฟังการบรรยายที่เกี่ยวกับพันธุ์พืช ในเรื่องของการปลูกพันธุ์พืช การขยายพันธุ์พืช ตลอดจนพันธุ์พืชที่หายากนะคะ เรายังได้รับชมการปลูกแปลงสวนของพืชสวนครัว พืชหายาก แล้วก็พืชพื้นถิ่นด้วยค่ะ
ด้านในมีอะไรบ้างคะพี่ฟ้า
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะตามมาเลยค่ะ
ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ณ บ้านทุ่งก้างย่าง อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี นักศึกษาหลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคง รุ่นที่ 125 ได้เดินทางมาศึกษาดูงาน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อเรียนรู้จากธรรมชาติ วิถีชุมชน และรากฐานแห่งความมั่นคงที่แท้จริง ตามวัตถุประสงค์เพื่อสนองพระราชดำริในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีการจัดทำแปลงอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี รวมถึงการรวบรวมองค์ความรู้ด้านการปลูก การรักษา การขยายพันธุ์ สรรพคุณ และการแปรรูปพืชต่างๆ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก่อตั้งขึ้นโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เพื่ออนุรักษ์พันธุกรรมพืชท้องถิ่น สืบสานองค์ความรู้ และเสริมสร้างความมั่นคงทางชีวภาพ และจิตใจของชุมชน โดยมีกิจกรรมหลากหลายที่นักศึกษาได้มีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นการเพาะกล้าไม้ การศึกษาพืชสมุนไพร การฟังเรื่องราวจากชาวบ้าน และการแลกเปลี่ยนความรู้กับเจ้าหน้าที่ของโครงการ ล้วนเป็นการหล่อหลอมความเข้าใจในบทบาทของธรรมชาติกับจิตใจมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ความมั่นคงไม่ใช่เพียงโครงสร้างของรัฐหรือกองกำลัง แต่ยังอยู่ในหัวใจของผู้คน ชุมชนที่เข้มแข็ง ธรรมชาติที่สมบูรณ์ คือรากฐานของจิตวิทยาความมั่นคง ในพื้นที่แห่งนี้ ให้เราได้เรียนรู้ถึงพลังของความสงบ สายใย และความเข้าใจซึ่งกันและกัน จากการศึกษาดูงานในครั้งนี้ ทำให้เรานักศึกษาหลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคง รุ่นที่ 125 ได้ข้อคิดว่า ต้นไม้ที่แข็งแรงต้องมีรากที่ลึกมั่นคง เช่นเดียวกับสังคมมนุษย์ ความมั่นคงยั่งยืน เริ่มมาจากภายในจิตใจของแต่ละคน วันนี้เราจะกลับไปเพาะเมล็ดพันธุ์ของความเข้าใจ ที่จะเติบโตในหัวใจของเรา สุดท้ายนี้ ขอบคุณโครงการอพสท บ้านทุ่งก้างย่าง ที่เปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ให้กับพวกเรา นักศึกษาจิตวิทยาความมั่นคง ขอบคุณที่ให้เราได้เข้าใจรากฐานของความมั่นคงอย่างแท้จริง